ผ้าพอดี
คันมึงบ่คาร่ำกินมันก็มัน บ่บ่เซาไว ค่ะ
จะเขียวยังไว้ใส่แต่เขียวยังไว้ใส่แล้วหมุนไปหมุนมา
ต้มนะ บ่ต้องอันนี้น้ำหน้าหน้าบ่กินต้มเออ
เนาะมึงมันงาม
เออ
เออบ่ว่างว่าเป็นหยัง
ว่างก็เอามอเตอร์ไซค์มาจอด ฉันว่าง
มึงนี่ปากดีเอากินเขาหน้ามึงก็ขยับมานี่เออพ่อยก็ขยับมานี่ เอาสั่นบักหอยไว้นี่ แต่มาคงว่าเด่นเด่น พ่อยลูกอีกแค่นึงนะลูก นะ
ลำโพง
ฮะ ลำโพงกับอันน้ำมึงลงมา
ดูเขามีสามรอบ ก็ไม่ได้ครับ ร้านไหนเนี่ย
โทรศัพท์ก็บ่มีเสียง ร้านเย็นคุมหน่อย
อืม
ความมันคือบ่หมุน
เนี่ย
เงินลงมา
มันหลอกไปแล้ว
บ่
หนึ่งหัวลงมา
ก็ประมาณหกโมงสักกลับ
เด็กตลอด
ตรงตรงนี้บ่
อืม
แต่ว่าเนี่ยใส่ซัมซุงเนาะ
โทรศัพท์ไผเสียมบลูทูธเนี่ย
แต่สิของหน้าได้
โทรศัพท์อยู่อ้วน
เอ้า กูเบื่อเบื่อตรงนี้ล่ะ เอ้าคือภาษานี่
ถ้าเห็นปลั๊กมันหลุดลง
เออเห็นไงนะปากมันหลุดลงอยู่ ว่าไม่เห็นมา เดี๋ยวนะ เพิ่มเสียง เพิ่มแสง
บ่ทันเสียมบลูทูธ
อืม ไม่เห็นเลย ถ้ามึงหอใจแล้ว
เอาเข้าไปแล้วปลาแล้ว
เราอยู่ในเกม อะไรนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไร แต่ฉันว่าเราถูกดูดขึ้นมาในเกม แล้วเรากลายเป็นตัวเล่นที่เราเลือก
ตายแล้ว
ฉันคือสเปนเซอร์แต่ฉัน
เขาไปเฮ็ดภารกิจแล้วจะไปเฮ็ดภารกิจแรกในตลาดนี่มันแหละ
โหจะแมนอะไรเบอร์นั้น อย่าร้อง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 
เป็นไงกูเห็ดข้าวเธอแหละ
ครับใช่ละเกิดเสียงมั้ง
โอ้
เปิดเสียข้าว
ที่นี่ใช้โลก
ปล่อยไงนะเอามาอยู่น่ะ
โอ้ตัก พูดไปเลยก็ตักเขาเลย
ขอโทษนะ
เจ้าของตักเอง
โอเค
ไม่ใช่เขาตักไปชมหมดเลย
นี่คือการถนัดของฉัน เล่นวิดีโอเกมฉันเลือกเกมก่อน
แม่ตักเองค่อยตักของเองเลย
แล้วเอาเกมพวกนี้มาเป็น
นั่งให้ค่อย
อืม
ทางของฉันเอง
ค่อยเห็นไว้ก็จะ
เกมพวกนี้จะแบ่งเป็นด่านๆไปถ้าใช้
พัดอย่างเดียว
เอาเอาแบงค์มาให้เขาส่ง
เปิดเกม เราต้องเล่นให้ครบทุกด่านแต่ละด่านมียากขึ้นเมื่อเราผ่านด่านเมื่อผ่านทุกด่านแล้ว
ย่าไปให้อีพ่อยเด้อ
เตอร์นายรู้ไหมว่าเราจะไปไหน
มีน้ำปลาคอแล้วค่ะ
เดาได้
เดา อ๋อเจริญ เราอยู่กับคนเก่ง
มันเบ็ดอ่ะ
โอเคชิ้นส่วนที่หายไปฉันเดาว่า
นะขี้ตาเอ้ย
ใช่แล้วนี่คือสิ่งที่เราตามหาอยู่ชิ้นส่วนแผนที่ไง
แต่ปัญหาคือมันว่างเปล่า หมายความว่าไงว่างเปล่าก็แผนที่เหมือนที่เขาบอก แผนที่จูมันจี้
ศาสตร์แผนที่
คืออะไร
เราศึกษาแผนที่คือทักษะของศาสตราจารย์โอเบอรอน
ใช่ถูกแล้ว อ๋อนายมองไม่เห็นแต่ฉันเห็นนะ ตัวเล่นที่เราเลือกใช้ทักษะแต่ละคน
อืมเผ็ดไหมวะ ส้มตำ
เพราะงั้นมันต้องมีวิธีดู โอ้ เอ้า
อะไร
ว้าว
นายทำอะไรวะเนี่ย
จุดแข็งห้าวหาญ
ผ่านไปแล้วใช่ไหมเนี่ยวัน
ปีนป่ายความเร็วมุมแรง
ถึงตลาดแล้วด้วยเนาะ
เด็กหน้าเข้มเรา
อืม
ได้ทำเหมือนไม่รู้จักกับฉันกระทั่งนายต้องการให้ฉันทำการบ้านแล้วนายทำไม่เป็นไม่แปลกที่นายไม่รู้เรื่องการอพยพไปตะวันตก
โอเคเห็นหรือยัง รู้อะไรไหม
บ้านลั่น
ฉันไม่ได้โง่นะสเปนเซอร์ฉันฝากนายทำเรื่องง่ายๆเรื่องเดียวแค่ทำการบ้านฉันจะได้ไม่ต้องออกจากทีมและนายก็ทำพังตอนนี้ฉันทำอะไรที่ฉันถนัดไม่ได้เลยนั่นเป็นความผิดนาย
บัง
พอแล้ว
ฉันน่าจะเตะนายเดี๋ยวนี้เลย
อ๋อไม่กิน
มันเสียงโพด
แกงสด เดี๋ยวป้า
ก็ลองมาเตะสิ
พูดว่าไงนะ
เอาน้ำรองไว้ไว้เขานะเขาก็
อ๋อ โอเค
ช่วงแข็งอยู่
ฉันเข้าใจแล้วว่าคืออะไร
เพราะน้ำผสมเขาก็สิ
ไม่เอาอะ
นายคิดว่าเพราะนายสูงหกฟุตสี่หกฟุตห้า หนักสองร้อยเจ็ดสิบปอนด์ฉันก็เลยต้องกลัวเนี่ยคิดงั้นเหรอ
งั้น
จะบอกอะไรให้นะนายก็ยังเป็นอีกเด็กนั่งรองเท้าที่ฉันอยากสลัดทิ้งตั้งแต่มหนึ่ง
รู้เสียงไป
อืม
ไม่เคยเปลี่ยน
เขาทำถูกแล้วนะว่า
อืม
เดี๋ยวก็จะเตะทั้งหุ่นล่ำบึกอย่างเงี้ย
อืม
อี
ยังอยู่นะ
เฮ้ย นายฆ่าเขา ไอ้โรคจิตใจเย็นเดี๋ยวเขาก็กลับมา
เยอะอีกอยู่นะ
อืม
อย่าเรียกฉันไอ้ตูดหมึกอีกนะ
อย่าผลักฉัน
จะทำไมสเปนเซอร์
เพราะฉันจะผลักแกคืน
นี่ต่อย ไม่สนุกเลยนี่นะ โอ้ นี่แกตบฉันเหรอ แกตบฉัน
อย่า
เอาดิเอามา แกตบฉันฉันตบแกคืน
พอได้แล้ว
ใจหายแวบ
เราตายเปล่าไม่ได้ เราต้องช่วยกัน ถึงจะไม่ชอบกันเลย เราก็ต้องสู้ไปด้วยกัน
เธอพูดอีกสักทีได้ไหม
เราต้องสู้ไปด้วยกันนะเหรอ
งั้นทำหน้าเข้มด้วยสิเธอปั้นหน้าได้หรือว่ามันเป็นไปตามธรรมชาติ
มันเป็นไปตามธรรมชาติ
โอเคเราจะต้องมาทำอะไรที่นี่
เราต้องมาหาชิ้นส่วนตามแผนที่ยังไง
เลยครับ
เราใช้วิธีถามเหรอ
อืม
ไม่ฉันว่าเราจะหาดูแถวนี้เช็คให้ทั่วทุกจุดแต่ที่สำคัญที่สุดนะพวก อย่าให้โชมขาด
อาหารครับอาหารไหมครับใครมีอะไรติดตัวบ้างไหมอะฉันเริ่มหิวแล้ว
บัดนี้กินอันยาให้มันครบเบิดเด้อ สามอย่าง
อาหาร
กินให้มันต่อเนื่องยาที่เราบอกให้กินสามอาทิตย์นี่
อาหารไหมครับ
ทุกคนเชื่อว่าเกมบอกให้เราดูแลร่างกายของเรานะ เราต้องหาของกิน
เธอเก่งสักทีเลยนะ
โอ้ยสวรรค์อร่อยเวอร์ฉันไม่ได้กินขนมปังตั้งแต่เก้าขวบ
พูดจริงเหรอ
คุณฉันไปปังปะล่ะ
ฉันขอฉันกินบ้างสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่อะไรอ่ะ
นั่นเค้กขึ้นชื่อผมเอง
เค้กเหรอ
ไม่ใช่ที่เธอบอกว่าขนมปัง
ฉันไม่ได้กินนานจำรสชาติไม่ได้อะ
ฉันลืมรสชาติ เอาเป็นไงบ้างตัวฉันเป็นอะไรไหม
ไม่
ฉัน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 ตัวสั่นไหม
เออ
ตัวแตกหรือเปล่า
ไม่
ยังดำเหมือนเดิมเนาะ
เป็นปีเลย
โอเค โอเคใช่ไหมไม่เป็นไรทุกอย่างโอเคใช่ไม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 ่เป็นไรมันอาจจะหมายความว่าฉันชอบเค้กจนห้ามตัวเองไม่ได้ ใช่ทุกอย่างโอเค
อะไร
กูก็ไม่รู้ว่ามึงทุเรศได้ขนาดนี้นะกิบ
มึงไอออกนะ
อะไรเนี่ย
ก็จริงมึงตด
ฉันบอกแล้วไง ว่าไม่ให้โทรศัพท์
นายก็บอกให้กิน
อาหารไหมครับอาหารไหมครับไม่หัว
พูดฟังอะไรแก
อืม
ดรเบรสโตนดีจังเลยที่คุณมาจูแมนจี้ต้องการคุณ
ทำไมมันถึงกินเค้กไม่ได้
เออขอบใจ
หึ
ฉันก็ดีใจที่มา
ถามเรื่องแผนที่สิ
เออ
โอ้โอ้ใช่ใช่ฉันเป็นที่เออศาสตราจารย์เชลลี่
รู้รู้
อะไรสักอย่างนะเป็นด็อกเตอร์แผนที่และแผนที่ของฉันแบบว่ามันแหว่งหายไป
เป็นจุดอ่อนมัน
ดรเบรสโตนดีจังเลยที่คุณมาจูแมนจี้ต้องการคุณ
หยาบคาย
เราต้องหาชิ้นส่วนแผนที่
ของที่หา
ไม่ชอบเพราะ
มันอยู่ในตะกร้า เดินผิดเพียงก้าวอาจเข้าไปเป็นศพเชื่อใจกันและกันอย่าหันกระพริบตา ชิ้นส่วนที่ต้องหาไม่น่าใช่อย่างที่คิด
อ๋อเหรอ
โชคดีนะฮีโร่จอมพลังจูแมนจี้ต้องการคุณ
ยูแมนจี้ต้องการเขาเรารู้
ที่กินน้อยแหละ
เราพูดวนหลายรอบละ
เกี่ยวข้อ
มันอิ่มแล้ว
แล้ว คิดว่ามี งูอยู่ในตะกร้าหรือว่า
ใช่ ฉันว่าเป็นงานของเบรสโตนแล้วล่ะ
ทำไมจะต้องเป็นเบรฟสโตนด้วย
เพราะนายเป็นฮีโร่จอมพลังได้ยินเด็กบอกไหมจูเมนจี้ต้องการคุณไปเอาเนี่ย
เฮ้ยถือช่อง เออขายกูละสองร้อยเด้อ
ก็ฉันไม่อยากทำนี่นะ
ไปนะ
ว่ามันจะขอได้ไหม เอาสูบลูกเพชรแถวเยอะอย่างนี้ไหม เอออย่าตักหลาย
แบล็กมาบ้า
เออ
แบล็กมาบ้า นี่เป็นคนสี่บริกรรมก็ฆ่าคนได้แล้วฉันจะรู้สึกกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายตอนพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นปล่อยทานอาหารไม่อร่อยไม่รู้รสท้องอืดมีกรดเป็นกรดในกระเพาะเฮ้ยทำรู้ได้ยังไงวะเนี่ย
ทำอะไรคะแม่
เห็นอะไรในนั้นไหม
ไม่ทันกูไม่มีเวลาโอเคเชื่อใจกันและอย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตา
พวกเธอ แต่ว่าต้องแข่งจ้องตาแน่นอนเลยอ่ะ
เธอพูดเรื่องอะไร
ลองคิดดูสิอยากกระพริบตา
ทุกคนฉันว่าเธอพูดถูกไปเข้าครูจะสอนว่าถ้าเจองูหางกระดิ่งอย่าขยับเราต้องให้ใครสักคนจ้องตามาตรงๆห้ามกระพริบ
จากนั้นสเปนเซอร์จะล้วงมือเข้าไปเอาของในตะกร้าล่ะ
อะไรอ่ะฉันอีกแล้วเหรอ
เพราะเธอคือเมฟซอน
โอเคได้ ใครเก่งเรื่องจ้องตาแบบไม่กระพริบเลย
จะไม่กระพริบเลย
พี่กินขนมปะ
ฉันนี่เซียนเลย
มันก็จัดเลยสิ เอาเลยไปเลย
พ่อยไปเมืองป่าเทิงหลังคาปลาแดดเดียวอ่ะ เราก็เอาลงมาแพ็คโลนึง แทนที่ไปส่งตอนเที่ยงนี่
ทำไมดี
นายต้องหักเขี้ยวมัน
ทำอะไรเนาะ
แล้วปากมันอ้าออกไปด้านหลังให้มันมองไม่เห็น แต่ต้องระวังตกพิษแล้วก็ระวังโดนท่อนำน้ำพิษแล้วก็เด็ดเขี้ยวมันออกมา ให้กูโดนกัดหัว
ฉันว่าไม่ใช่แข่งจ้องตาหรอก
เชื่อใจกัน และอย่ากระพริบตา พวกนายเชื่อใจฉัน เชื่อใจฉันให้ฉันหักเขี้ยวงูและฉันก็ทำได้ฉันทำได้
ใช่ นายทำได้
ขอบใจ
โอ้ใช่ อยู่แล้ว
ทุกคน ไม่เหลือชิ้นส่วนแผนที่นะ
ชิ้นส่วนที่หายไปคือช้าง
ก็เดี๋ยวมีบางอย่างเขียนอยู่ที่กระดาษห่อ เห็นช้างเมื่อใด ปีนป่ายทันที
ปีนป่ายทันที ไม่เห็นช้างเหรอ
ฉันหักเขี้ยวงูได้ นี่โคตรเท่
คอยเบิกตามองหาช้างใช่ไหมนั่นก็คือด่านต่อไปในเกม
ดู โอ้ ดู ฉันขอเตือนนายนะ ฉันว่าฉันหมัดหนักล้มช้างได้ ไม่สน ลงหมัด ลงหมัดลงหมัดลงหมัด เอามาคัด โอ้ ลง ลบลบลบ วิ่งกับแพง
ได้จังเลยชวนเธอ
ลุยกันเลย
ลุยอะไรอ่ะ ใส่เป้ให้หน่อย
ลบ โอ้โห ก่อนขึ้นเพดาน วันนี้ด็อกเตอร์ ไม่เจอกันตั้งนาน ฉันเชื่อว่านายมีของบางอย่างที่เป็นของฉัน เราแค่อยากกลับบ้าน ไปนี้ไปกับฉันเร็วเข้าอ้าวมัน เร็วเข้า ลงไปเร็วเข้าเร็ว พวกคุณตามผมมาทำตามที่ผมบอกทุกอย่างนะ ไปเร็ว โอ้เจ๋งเลยพวกคุณไม่รู้หรอกมันจ้าบมากเลยที่พวกคุณมาที่เนี่ย
งั้นเหรอ
มันจ้าบมากหมายถึงผมเห็นพวกคุณในตลาดอะแล้วผมก็บอกตัวเองว่าไม่จริงอะแล้วผมก็แบบว่าโอ้สุดยอดเฮ้ยหลังที่กำแพง
โอ้โหคุณพระช่วย
ไปต่อครับ อยู่ในนี้ระวังนะ
เอ้าคุณเป็นใคร
ใช่นายคิดว่าเราเป็นใคร
อ๋อ ก็ดีโอเคผมผิดเองอะเอ่อขอผมเริ่มใหม่นะ เดี๋ยวนายเป็นนักบินใช่ไหมชื่อซีเพหรือไงเนี่ยใช่นั่นแหละผมอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนายเป็นคนเล่นอีกคนใช่ไหมอยู่ในเกมด้วยเหรอ
อย่าเหยียบอิฐสีขาวนะแล้วนิ่งไว้
อะไรนะ
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวแวบ
อันตรายมาก
เกมนี้โคตรห่วย
โอ้โห เอาละไปไหมกระดาน ตามผมมา
เอามาโลด
ระวังนะ ตกไปตกไม่สวยนะ
มานี่ก่อน
เบา
อย่างนั้นละ
เอามาตัดโลดเอามาแพ็คโลด
เดี๋ยวที่มาเสียอยู่
เดี๋ยวมันจะ ใส่ถุงไว้
มาเลย
ทำไมวะ เดินได้ จะต้องสักเที่ยวงูให้เครดิตซะหน่อย
โอเค อะไรจ๊ะ สวัสดี ตามมา ขอแนะนำตัว ผมอเล็ก สเปนเซอร์กิลพิง มาธาคริสและเบรนนี่ เบธานี เด็กผู้หญิงเหรอ
สาวแล้วจ้ะ
ในชีวิตจริงเลยอาจจะอยากกินเธอ
นี่ตื่น
อ้าวหันหน้ามาตีทำไม
มันหนีไม่ได้ถ้าทางจะมีคนช่วยละ ซีเค มันต้องคลานขึ้นมาจากหลุม ขอโทษครับเจ้านาย มันจะไม่เกิดขึ้นอีก อะไรครับเจ้านายรักผมเหรอ ไม่เกิดขึ้น นายทำอะไร อเมริการิต้าเป็นจุดแข็งหนึ่งของฉันเองเนี่ยนอกเหนือจากการขับเครื่องบินแต่ว่าฉันโดนอูรังอูตังสองตัวยิงตกในเครื่องบินรบมานะคือฉันขับเครื่องบินไม่เก่ง อันนี้ คือ อ๋อ
โอ้ ขอบคุณ ฉันไม่เคยดื่มแอลกอฮอล์มาก่อน
เหมือนกันเลย
แต่รู้ไหมสักกรึ๊บก็ได้
แก่ชีวิต
อ้าวฉันพอแค่นี้แหละ
อร่อยดีนะ
ฉันขอได้ไหม
อเล็กซ์
ฮะ
เขียนพวกนี้อะไรอ่ะ
เอ่อตะไคร้หอมจุดอ่อนอีกอย่างของฉันคือยุงซึ่ง มันเยอะเมื่อเราอยู่คนเดียวในกระท่อมเปิดกลางป่าแบบนี้
แสดงว่าโสด
นี่ใครอ่ะ ใครคืออลันแพริส
เขาเป็นคนที่สร้างที่นี่
เดี๋ยวแปลว่าเคยมีคนติดอยู่ในเกมนี้
ใช่นี่คือบ้านอลันแฮร์ริสฉันแค่ขออาศัยอยู่
งั้นอเล็กซ์จ๋าบอกได้ว่าเธอติดอยู่ที่นี่นานแค่ไหน
นะ
โอ้มันก็พูดยากอะเวลาที่นี่มันแปลกๆก็ อย่างน้อยสองสามเดือนมั้ง
เป็นเดือนเลยเหรอ
ทำให้
ใช่คือว่าฉันไม่ผ่านด่านโรงจอดยานยนต์
ปิดไปนะไป
โรงจอดยานยนต์คืออะไร
ทำให้ง่วง
ตามต่อไป ครั้งแรกบอลลูนของฉันมันไม่ยอมลอยขึ้นด้วยซ้ำและผลสอบก็เครื่องบินถูกยิงตก